ครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาอ่านมาเตรียมกันนะครับหลักเกณฑ์ ใหม่ล่าสุดนะฮะหนังสือเวียนวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอเช็คเสียงสักครู่นะครับว3724นะครับ เดี๋ยวขอเช็คเสียงสักครู่นะวันนี้ไลฟ์เฉพาะ ในช่อง YouTube นะครับ เรื่องการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ มาดูหลักเกณฑ์นะฮะ มีสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับมีข้อ1ข้อ2ข้อ3แล้ว การดำเนินการต่างๆค่อนข้าง ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ นี่นะยกเลิกเกณฑ์เดิมนะมีข้อความตรงนี้บอกไว้ นะครับแล้วก็มาดูเกณฑ์ใหม่ นะครับแล้วก็มีรายละเอียดการบริหารจัดการต่างๆนะครับ มีการดำเนินการมี ผู้สมัครนะครับมีวันสมัครนะมีจำนวนผู้ผ่านต่างๆมาดูกัน นะครับ ซึ่งวันที่สมัครนะก็จะเป็น ภายประกาศรับสมัครภายใน8สิงหาคมนะซึ่ง ถ้าใครอ่านช้ากว่านี้ก็ถือว่าไม่ทันแล้ว นะครับ ถือว่าไม่ทันแล้วนะ ต้องอ่านกันก่อนหน้านี้เป็นปีแล้วนะครับ อย่างสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะอ่านมานานแล้วนะครับ แต่นี้ต้องเติมและเก็บรายละเอียดในบางจุดนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้อ่านหรือว่าเพิ่งมาอ่านก็ต้องรีบฟังย้อนหลังเยอะๆนะครับ การรับสมัครคัดเลือกนะครับ 15-21 นะฮะ ประกาศรายชื่อนะครับประกาศรายชื่อ วันที่24สิงหาคม นะ24สิงหาคมนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเช็คสัญญาณตรงนี้ สอบข้อเขียน9กันยายนนะมีเวลาเตรียมตัวนะครับ9กันยายน วันนี้ก็นับถอยหลังไปเลยนะฮะ9กันยายนนะวันที่9ก็วันเสาร์ เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงตรงนี้เช็คนิดนึงนะครับ กันยายนนะมีเวลาเตรียมตัวนะครับโอเคเสียงออกนะครับ แล้วก็ประกาศรายชื่อนะครับ ภาคกและมีสิทธิ์เข้ารับการประเมินภาคขภาคควันที่13กันยายนนะ ยื่นเอกสารเห็นไหมครับหลายคนถามว่าเตรียมภาคขอภาคคอ ยังไม่ต้องเตรียมนะฮะสอบผ่านภาคกอให้ได้ก่อน ค่อยยื่นเอกสารภาคขอภาคคอ วันที่14ถึง17นะครับค่อยยื่นวันนั้นอีก3วัน เพราะฉะนั้นทำข้อเขียน ให้ได้แล้วก็ ค่อยเตรียมหรือว่าเตรียมไว้ก่อน เตรียมไว้ล่วงหน้าพร้อมที่จะส่งนะฮะ เพราะว่าสอบข้อเขียนวันที่9นะครับ แล้วก็วันที่14ถึง17ส่งเลยอย่างนี้นะฮะมีเวลา 2-3 วัน ประเมินภาคขอ ประวัติและประสบการณ์รวมทั้งผลงานนะ18ถึง22รวมภาคคอด้วยนะครับ ภาคคอก็จะเป็นวิสัยทัศน์และแนวคิด ในการบริหารจัดการนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูหลักเกณฑ์ใหม่นี้นะครับตัวนี้นะครับ ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่กกส.กำหนดตามหนังสือกกสว16ลงวันที่20/ปี65นะฮะ เพราะฉะนั้น การดำเนินการตามหลักเกณฑ์ก็ไปดูว16ถามว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับดูตามวไหนก็ว16นะฮะ เดี๋ยวผมขอทวนตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคนะฮะสิ่งที่เราต้องดูไปดูว16อีกทีหนึ่ง ดูตรงนี้เป็นหลักไว้ นี่นะฮะหมายเหตุดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กกส.กำหนดตามหนังสือว16ลงวันที่20ทับ2ลงวันที่20กรกฎาคม2565นะครับ โอเคนะฮะตรงนี้มาดูนะครับวันเวลาในการคัดเลือก นะ สอบตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึงเที่ยงเนี่ยนะ100คะแนน ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานในหน้าที่นะฮะ100คะแนนถือว่าตรงนี้ สัดส่วนไม่มากนะครับ แต่ว่าเวลามากตรงนี้ต้องดูนะฮะอาจจะ วิเคราะห์ได้ประมาณ3ประเด็นนะฮะ1ประเด็นแรกคือประมาณ100ข้อ100ข้อ100คะแนน นะครับ อันที่2คือ150ข้ออันที่3คือประมาณ200ข้อ ทำเป็น100คะแนนประมาณนี้นะฮะ อาจจะเยอะ แต่คิดว่าไม่น่าเกิน150ข้อนะครับถ้าประมาณการนะ เพราะว่าแค่3ชั่วโมง ไม่น่าเกิน150ข้อถ้า100ข้อเนี่ยน่าจะกำลังดี ถ้าเตรียม100ข้อ100คะแนนกำลังดี แต่เวลาเนี่ยถือว่าเยอะไป นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าวิเคราะห์ดูนะฮะ ดูออกได้ประมาณ3ลักษณะ100ข้อ2 150ข้อ3คือ200ข้อ แล้วก็หาร2นะเป็น100คะแนน แต่ดูหัวข้อไม่มากนะฮะตรงนี้เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันอีกรอบหนึ่ง ส่วนภาคขอนะครับพอภาคกผ่านเสร็จ มีเวลา 2-3 วันค่อยส่งภาคขอ ประวัติประสบการณ์และผลงานนะ นี่นะครับระหว่างวันที่18ถึง22นะประวัติประสบการณ์แล้วก็ผลงาน ส่วนภาคขอก็18ถึง22นะวิสัยทัศน์และแนวคิดการบริหาร สถานศึกษา ในตำแหน่งที่สมัครเข้ารับการคัดเลือกนะครับ ก็จะมีเวลาอ่านผลงานนะครับ ส่วน23 24ก็เป็นการสัมภาษณ์นะอีก50คะแนน ทั้งหมด3ส่วน นะ3ส่วน ส่วนละ100นะครับ นี่นะฮะ3ส่วน ส่วนละ100คะแนน มาดูนะครับในตรงนี้เป็นรายละเอียดนะครับตามหนังสือกกสกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ คือว16นะฮะ ในข้อ3เขียนว่าให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการเกี่ยวกับการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งดังกล่าวนั้น สพฐ.ได้กำหนดวิธีการเงื่อนไขเกี่ยวกับการคัดเลือกบุคคล และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการนะครับ นี่นะผู้ดำเนินการคัดเลือกหมายถึงอกสเขตประถมอกสเขตมัธยม หรืออกสสำนักบริหารการศึกษาพิเศษแล้วแต่กรณีนะครับ1องค์ประกอบในการคัดเลือกนะครับองค์ประกอบในการคัดเลือกเพื่อบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สถานศึกษาและผู้อำนวยการแบ่งเป็น3ภาคดังต่อไปนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะเมื่อเช้าที่ capture ลงในกลุ่มไว้ นะครับเขาเอา มาตรฐานการปฏิบัติงานนะครับ มาตรฐาน ทั้ง5ด้านมานะฮะมาตรฐาน5ด้านคือตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอ mark ตรงนี้นิดนึงนะนิดนึงนะครับ ประเมินโดยวิธีการสอบข้อเขียนโดยเน้นการศึกษาวิเคราะห์แก้ปัญหาและตัดสินใจในการบริหารงานในหน้าที่ และนำไปใช้เป็นสำคัญ โดยมีเนื้อหาดังนี้นะฮะ เอาแป๊บนึงนะฮะ ภาพนิ่งภาพนิ่ง ภาพนิ่งมากใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ภาพนิ่ง นำเสนอ แชร์หน้าจอแป๊บนึงนะฮะ รองตายได้เห็นหรือยังฮะตอนนี้ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง ภาพยังนิ่งเหมือนเดิมฮะตอนนี้ มาแล้วนะครับ ขยับลองขยับดู อันนี้นะฮะภาคกนะครับ100คะแนนนะครับ100คะแนน ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานในหน้าที่นะคะแนนเต็ม100คะแนนขยับไปแล้วนะ เพราะฉะนั้น5งานตรงนี้นะครับถามว่ามีเรื่องอะไรที่น่าออกสอบ วิชาการความเป็นผู้นำทางวิชาการ เดี๋ยวผมลองโน้ตดูนิดนึงนะ ก็ควรจะเป็นเรื่อง ลองใช้ edit note ได้ไหมตรงนี้ ใช้ยังไงได้บ้างแป๊บหนึ่ง อ๋อนี่ text box โอเคตรงนี้ได้ ต้องถามโปรแกรมเมอร์ลองตาย โอเคสักครู่นะสักครู่หนึ่ง ลองดู text box ตัวนี้นะฮะ การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำนะต้องมีเรื่องต่างๆเหล่านี้แน่นอน หลักสูตรนะฮะ หลักสูตร นะครับการจัดการเรียนรู้หัวข้อเหล่านี้นะที่น่าสนใจนะฮะ นะครับ เรื่อง active learning ต้องมาแน่นอนนะฮะ ถ้าไม่มานี่ถือว่าผิดปกติแล้ว นะครับ active learning เฮ้ยเขียนผิดเปล่า er ไม่ใช่ learning นะฮะ active learning ไม่ได้เขียนบ่อย <laughs> active learning หลักสูตรการจัดการเรียนรู้ active learning นะฮะ การบริหารจัดการนี่ต้องมีกฎหมายต่างๆด้วย การจัดลำดับความสำคัญการ ประสานความร่วมมือตรงนี้นะครับการบริหารจัดการ โอเคตัวหนังสือเห็นนะ การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรมเนี่ยนะฮะ ก็ต้องไปดูละเรื่องซอฟต์วอร์นะฮะ เรื่องวางแผน มีต้องดูหนังสือการชุมชนและเครือข่ายนี่นะฮะ การประสานชุมชนใครที่มีบทบาทสำคัญ แต่ข้อสอบตอนสอบผอ.เขตออก ใครที่มีบทบาทสำคัญที่สุดนะยกบริบทมาแล้วถามว่าใครที่มีบทบาทสำคัญที่สุด การพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะครับ นะคาดการณ์ว่าแนวโน้มน่าจะมาจากข้อสอบกลาง นะครับ แล้วก็มีกฎหมายว่าด้วยมาตรฐาน และมาตรฐานทางจริยธรรมนะ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานทางจริยธรรมก็จะมีพรบมาตรฐานทางจริยธรรมที่ต้องดู นะแล้วก็มีประมวลจริยธรรม นะของครูนะ ต้องดูทั้งสองเลยนะครับแล้วก็พยายามท่องให้ได้ นึกให้ออกเลยวันสอบนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ ในการบริหารงานในหน้าที่นะฮะตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น100คะแนนเนี่ยต้องได้60ขึ้นก่อนถึงจะมีชื่อภาคขอภาคคอ นะส่วนภาคขอก็ประวัติประสบการณ์และผลงาน นะประวัติและประสบการณ์60คะแนนนะครับ ผลงาน ประเมินจากการเขียน การปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งนี่นะมาตรฐานตำแหน่ง ที่มีผลใช้บังคับในปัจจุบันนะทั้ง5ด้านมาตรฐานตำแหน่ง ต้องเขียนให้ดีๆนะฮะตามว3เอามาตรฐานตำแหน่งมากางดูแล้วก็เขียนตามนั้น ผลงานนะอย่าเขียน ตามบ3ผิดนะฮะมี5ด้านมีอะไรบ้างเอามาเขียน นะครับ ภาคคอความเหมาะสมกับตำแหน่ง วิสัยทัศน์แนวคิดในการบริหาร นะครับ50คะแนนการสัมภาษณ์อีก50คะแนน วิสัยทัศน์แนวคิดเนี่ยต้องมาเขียนกัน นะรายละเอียดจนถึงโครงการจนถึงกิจกรรมนู่นนะฮะ แนวคิดการบริหารเนี่ยมีแนวคิดอะไรยังไงบ้าง นะ4มิติสพท.พูดถึงบ่อยๆต้องเอาไปเขียน นะครับ เดี๋ยวผ่านภาคกเสร็จจะแนะนำอีกครั้งหนึ่ง นี่นะฮะยื่นใบสมัครนะครับ สมัครได้เพียงแห่งเดียวนะฮะ แห่งเดียวประถมก็ได้มัธยมก็ได้สำนักบริหารการศึกษาพิเศษก็ได้แห่งเดียว นี่นะฮะเกณฑ์การตัดสินอยู่ตรงนี้นะเกณฑ์การตัดสินนะครับ ไม่น้อยกว่า60%นะฮะภาคกเพราะฉะนั้นอย่างรองตายเนี่ยเอา80%ไว้ นะครับเอาคะแนนสูงไว้ทุกท่านที่อ่านประจำแล้วเนี่ย นะครับอย่าให้50 60ปริม50นี่ไม่มีชื่อนะฮะ60 61 62มีชื่อ65มีชื่อ59ไม่มีชื่อนะครับ จึงจะมีสิทธิ์เข้ารับการประเมินภาคขภาคคโดยประกาศรายชื่อเรียงลำดับประจำตัวผู้สมัครนะฮะ ส่วนข้อ 4.2 บอกว่า กรณีรับคะแนนต้องแต่ละภาคไม่ต่ำกว่า60%นะฮะแต่ละภาคนะ ภาคกภาคขภาคคต้องผ่านหมดเลยนะฮะ ผ่าน60%ทั้งหมดเลยโดยให้ประกาศรายชื่อ ผู้ได้รับการคัดเลือกเรียงลำดับ ที่ผู้ได้คะแนนรวมทั้ง3ภาคจากมากไปหาน้อยนะฮะ โอเคนะครับตรงนี้คือเกณฑ์ พอสอบผ่านอะไรทั้งหมดแล้วก็จะมีข้อตกลง ในการปฏิบัติงานในหน้าที่อันนี้ก็เป็นอีก step หนึ่ง น่าจะผ่านอยู่แล้วนะครับ นี่ภาคขอก็เรียงคะแนนตามนี้นะฮะ เนี่ยบางท่านก็ดูคะแนนแล้วให้คะแนนตัวเองได้เลย นี่นะฮะรักษาวินัย เคยถูกลงโทษทางวินัยยังได้6อยู่นะเห็นไหม ยังถือว่ายังดีนะไม่ได้0นะ ถูกดำเนินการทางวินัยแต่ไม่เคยถูกลงโทษ8ไม่เคยถูกลงโทษ10คะแนนนะครับ เรามีคำสั่งคณะทำงานต่างๆ ส่วนภาคขอก็เป็นผลที่เกิดจากการปฏิบัติงานในหน้าที่นะฮะ เป็นอีก step หนึ่งนะครับ แล้วก็มีวิสัยทัศน์และแนวคิดนะฮะ การเขียนวิสัยทัศน์และแนวคิดเนี่ยนะครับต้องเขียนให้คำนึงถึงนโยบายกระทรวงสพฐ นะครับ แล้วก็ตามความยาวนี่นะฮะเขาบอกว่า5 ถึง 10เพราะว่า5 ถึง 10อย่าไปเขียน11หน้านะฮะให้เขียน10พอดีนะครับ อย่าให้เกินนะฮะ การใช้ฟอนต์ใช้อะไรต่างๆไม่รับพิจารณาเอกสารผ่านทาง QR code นะฮะ อันนี้ไม่รับแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับส่วนอื่นๆก็ เป็นรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวผมจะขอแวะไปดูว16แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาลุยกันต่อในภาคความรู้นะครับ วันนี้เราเอาบริบทคร่าวๆกันไว้ก่อน เบื้องต้นก็ให้สอบภาคกให้ผ่านก่อน นะครับ ในเนื้อหาตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดู นะฮะ ส่วนภาคขอภาคคอค่อยเตรียมกัน แต่ว่าอย่าประมาทนะฮะให้เตรียมไว้เนิ่นๆ เตรียมโครงร่างการเขียนไว้นะครับ เตรียมไว้รอยิ่งดีเพราะว่าช่วงเวลากระชั้นมากนะฮะ ให้เตรียมไว้รอเลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้มาร์กไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเริ่มลุยกัน นะครับในส่วนของภาคความรู้นะครับ โอเคครับถึงตรงนี้ไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ